ใครที่เป็นเด็กยุค เก้าสิบ นะคะ เห็นสีฟ้าสีน้ำเงินเหลืองแบบนี้ โอ้โหจำได้ทันที Blockbuster ค่ะ เป็นร้านเช่าวิดีโอชื่อดังที่เคยมีสาขาไปทั่วโลกนะคะ หากร้านเช่าวิดีโอสาขาที่ลอสแองเจลิสแห่งนี้ เขาไม่ได้เปิดให้บริการเช่าวิดีโอกลับไปชมที่บ้านอีกต่อไปแล้ว แต่มีการปรับตัวค่ะ เป็นกิมมิคขายประสบการณ์ให้กับลูกค้า สั่งอาหารเครื่องดื่มนะคะ พร้อมกับเลือกหนังเก่าและวิดีโอเกมไปเล่นเพื่อย้อนรำลึกความหลังกันค่ะ Derek Berry นะคะ หัวหน้าฝ่ายประสบการณ์บริษัท Bucket Lister นะคะ Bucket Lister ค่ะ เจ้าของคนปัจจุบันระบุว่า พวกเขาไม่เพียงต้องการจำลองร้าน Blockbuster กลับขึ้นมาใหม่ แต่อยากจะให้ลูกค้าค่ะ กลับไปหาวันชื่นคืนสุขนะคะ โดยการจำลองบรรยากาศยุค เก้าสิบ ที่ผู้คนมักจะมาเช่าม้วนวิดีโอกลับไปชมกับคนรู้ใจกับครอบครัวที่บ้านเพื่อเป็นการผ่อนคลายค่ะ ร้าน Blockbuster นะคะคือหนึ่งในความทรงจำของใครหลายคนในฐานะเครือร้านเช่าวิดีโอที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยในช่วงรุ่งเรืองเนี่ยนะคะ ลูกจ้างเนี่ยรวมแล้วมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คน มีสาขาเกือบ หนึ่งหมื่น แห่งทั่วโลกค่ะ หากด้วยปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำปลายยุค สองพัน และวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่ไม่ทันกับความเปลี่ยนแปลงทำให้เครือร้านเช่าวิดีโอชื่อดังขาดทุนย่อยยับนะคะ จนถูกฟ้องล้มละลายในปี สองพันสิบ และก็ต้องขายกิจการไปจนหมดค่ะ ในปัจจุบันยังคงเหลือร้านที่ติดป้าย Blockbuster อยู่บ้าง เนื่องจากเจ้าของพื้นที่เดิมต้องการรักษาไว้เท่านั้นนะคะ